ตอนที่ แปดสิบเอ็ด ขอหลักฐาน สองนายบ่าวออกจากจวนตงผิงปัวทว่าไม่ได้ไปที่ตรอกเชเวียจือแต่กลับมุ่งตรงไปที่ทิศตรงกันข้าม มีหมู่บ้านที่อาศัยแห่งหนึ่งอยู่ไม่ไกลนักจากตรอกหลีวีเฉียนหนึ่งในนั้นเป็นบ้านที่อยู่มุมลับตาคนปล่อยให้เช่าเมื่อหลายวันก่อนเจียงซื่อได้ไปขอเช่าผ่านจากนายหน้ามา ที่ดินในเมืองหลวงนั้นแพงยิ่งนักและเป็นเรื่องยากที่จะซื้อบ้านสักหลังในที่ดินของผู้มั่งคั่ง ดังนั้นการที่จะเช่าที่พักจึงไม่ใช่ปัญหาอะไร เจียงซื่อนำเงิน สองพัน ตำลึงที่ได้จากการลงพนันออกมาเตรียมการนี้ถึงแม้ว่าทุกครั้งจะได้พบกับอาเฟยที่โรงเตี๊ยมอยู่เสมอแต่พอนานเข้าก็ไม่ค่อยสะดวก สองนายบ่าวเข้าไปในบ้านนั้นครู่หนึ่งพอกลับมาอีกครั้งก็กลายเป็นชายหนุ่มหล่อเหลาพาหนุ่มน้อยหน้ามนเดินออกมา อาหมานมองเจียงซื่อที่สวมชุดบุรุษแล้วหัวเราะคิกคักไม่หยุดคุณหนูท่านน่าจะทำใบหน้าให้คล้ำกว่านี้นะเจ้ากะ ไว้ครั้งหน้าเธอต่อไปนี้ยังจะต้องมาเตรียมอะไรไว้ที่นี่อีกเยอะเจียงซื่อเดินออกไปด้านนอกในใจพลางคิดว่าเมื่อไหร่อาเฟยจะกลับมา วันนี้ก็ไปหาวิจินก่อนว่ามีหลักฐานของซื่อจือแห่งจวนฉังซิงโหวหรือไม่ เต้าหู้ไซซีซิ่วเหนียงจือก็ไม่อาจจะปล่อยให้เข้าใจผิดไปได้ทั้งหากทางท่านพ่อได้สืบข่าวเรื่องวัดหลิงอู้ได้แล้วก็จะต้องรีบลงมือตรวจสอบเรื่องที่จะต้องทำมีมากมายเหลือเกิน ตรอกชเวียจืออยู่ห่างกันไม่ไกลจากจวนตงผิงปัวที่อยู่ทางตรอกอวีเฉียนสองนายบ่าวเดินไปเพียงครู่ก็ถึงที่นั่นแล้วตามข้อมูลที่ได้จากเจียงจั้นตรงหน้าประตูบ้านจะมีต้นพุทรากิ่งงออยู่ต้นหนึ่ง คุณหนูใช่ที่นี่หรือไม่ น่าจะใช่แล้วไปเรียกเปิดประตูเธอบอกไปว่าคุณชายรองเจียงมาเยี่ยม พวกเรามาเยี่ยมใครกันหรือเจ้ากะอาหมานชักเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจ คุณหนูสวมชุดแบบนี้อีกทั้งยังใช้สถานะของคุณชายรองหรือว่าจะมาหาผู้ชายกันแน่ อาหมายยืนอยู่หน้าประตูสงสัยอยู่ครู่หนึ่งจึงเคาะประตู ใครหลังประตูส่งเสียงออกมาพอเปิดบานประตูออกมาได้เพียงครึ่งก็มีใบหน้าที่ผ่านร้อนหนาวมานานยื่นออกมา คนที่ประตูอายุราวสี่สิบปีตาบอดข้างหนึ่งเหลือเพียงอีกข้างที่ดูค่อนข้างดุร้าย อาหมานหน้าชาวาบอย่างอดไม่ได้คุณชายรองเจียงมาขอเข้าเยี่ยมในท่านขอรับ คนที่ประตูมองไปทางข้างหลังแวบหนึ่งในตาเปล่งประกายวาบทันที มาทำอันใด หนังหัวของอาหมานชาวาบอีกจนถอยร่นออกมา คุณชายรองเจียงอยู่ที่ใด อาหมานหลบไปด้านข้างเผยให้เห็นใบหน้าของเจียงซื่อนี่คือคุณชายของพวกเราขอรับ คนที่ประตูกวาดตามองแวบหนึ่งยิ้มออกมาอย่างไม่เป็นธรรมชาติรอสักครู่ พอเสียงพูดจบก็ปิดประตูใส่ดังปัง อาหมายลูบจมูกก่นด่าขึ้นมาบ่าวบ้านนี้ไร้มารยาทเสียจริง พอคนที่ประตูปิดประตูเสร็จเรียบร้อยก็วิ่งเข้าไปรายงานด้านในเจ้านายขอรับมีคนแอบอ้างว่าเป็นคุณชายรองเจียงมาขอเข้าเยี่ยมท่าน ไม่ทันได้รอให้อวิจินตอบรับหลงต้านก็เอ่ยเสียงเย็นชาใครมันกล้ามาหลอกลวงเจ้านายกัน ปล่อยสุนัขออกไป เอ้อหนิวมองหลงต้านด้วยหางตาและยังคงนั่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหน มันต้องการจะกล่าวว่ามีสิทธิ์อะไรมาปล่อยข้าทำไมไม่ปล่อยเจ้าไปแทนเล่า แต่สิ่งที่ทำให้หนึ่งคนหนึ่งสุนขีดไม่ถึงก็คือเจ้าของพวกเขาได้ก้าวยาวๆเดินออกไปข้างนอกเสียแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกัน หนึ่งคนหนึ่งสุนัขมองหน้ากันและรีบตามออกไป อวิจินรีบออกไปข้างหน้าเมื่อมองไปยังประตูไม้สีเขียวนั่นก็หยุดลงชั่วครู่พลางปรับลมหายใจให้กลับมาปกติและเปิดประตูไปทันที เอ้อหนิวก็วิ่งพรวดออกไปจากข้างตัวของอวิจิน มารดามันเถอะอาหมานตกใจอดไม่ได้จนร้องเสียงหลง เจ้าสุนัขตัวใหญ่มาหยุดตรงหน้าเจียงซื่อใช้ปากงับชายแขนเสื้อของนางลากเข้าไปทั้งสายหางดุกดิกอย่างดีใจ เจียงซื่อแอบถอนหายใจเงียบๆสุนัขเถนตรงกว่าคนอยู่มากโขไม่ว่าคนจะเปลี่ยนไปอย่างไรเปลี่ยนไปแค่ไหนขอเพียงกลิ่นไม่เปลี่ยนแปลงไปแน่นอนว่าสุนัขก็จะจำได้อยู่แล้ว รีบปล่อยก่อนไม่เช่นนั้นเจ้าจะทำให้แขนเสื้อของข้าขาดเอาได้นะ เมื่อนางได้กล่าวออกมา เสียงธรรมชาติที่ได้ยินนั้นแจ่มใสไม่เหมือนกับอาหมานเสียงอ่อนโยนเช่นหญิงสาวก็ปิดเอาไว้ไม่มิด เอ้อหนิวที่งับเสื้ออยู่พลางคิดและหันกลับไปมองอวิจิน คุณชายเจียงเชิญด้านใน เจียงซื่อเองก็ไม่ได้อยากยืนอยู่นอกประตูให้นานเท่าใดนัก จึงได้เดินนำหน้าอวิจินเข้าไปด้านในก่อน คนที่ประตูแอบเรียกหลงต้านเงียบๆก็เห็นเห็นอยู่ว่าไม่ใช่คุณชายรองเจียง หลงต้านสีหน้าตื่นเต้นตบๆไปที่มือของคนที่ประตูอย่าเพิ่งทำเสียเรื่อง สวรรค์มีสาวน้อยมาหาเจ้านายถึงบ้านเสียแล้วเขาจะต้องรีบไปดูสักหน่อยแล้ว เจียงซื่อเดินตามอวิจินเข้าไปด้านใน พอถึงกลางลานกว้างก็หยุดลง วันนี้ที่มามีเรื่องจะรบกวนสอบถามคุณชายอวีเจ้ากะ ไม่ทราบว่าแม่นางเจียงมาหาข้ามีธุระอันใด หลงต้านที่ยืนอยู่ด้านข้างเบิกตาโตขึ้นมาทันที ที่แท้เจ้านายก็รู้อยู่แล้วว่าคนผู้นี้เป็นแม่นางเจียงนี่เอง เดี๋ยวก่อนสิแม่นางเจียงกับคุณชายรองเจียงมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เมื่อชาติก่อนเจียงซื่อค่อนข้างคุ้นเคยกับหลงต้านและเหลิงอิงและทราบว่าพวกเขาจงรักภักดีต่ออวีจินมากจึงไม่ได้สนใจว่าหลงต้านจะอยู่ด้วยหรือไม่ จึงได้ควักนำถุงผ้าปักออกมาเหตุใดคุณชายอวีจึงมอบให้ข้า ตอนนี้หลงต้านอ้าปากค้างไปแล้ว เจ้านายมอบของแทนใจให้ไปแล้วหรอกหรือ อาหมานก็อ้าปากค้างด้วยเช่นกัน จึงมองอวิจินอย่างไม่พอใจ เจ้าคนนี้มันอย่างไรกันถึงกับมอบของให้คุณหนูแล้วยังไม่ผ่านมือนางได้หน้าไม่อายเลยจริงๆข้าได้รับของชิ้นนี้แล้วตกใจมาก ดังนั้นข้าจึงอดไม่ได้ที่จะมาสอบถามท่านว่าเป็นมาอย่างไรกันแน่ หวังว่าคุณชายอวีจะไม่ถือสาที่ข้าเสียมารยาทนะเจ้ากะ ไม่ถือสาเลยอวิจินรีบตอบกลับทันทีกระแอมพลางพูดตอบจริงจังแม่นางเจียงอยากรู้เรื่องอันใดหรือ ข้าอยากทราบความหมายของกระดาษแผ่นนั้นที่คุณชายอวีเขียน ข้าเป็นห่วงว่าเจ้าจะถูกเอาเปรียบเลยอดไม่ได้ที่จะเตือนเจ้า หลงต้านกัดมือ เขากำลังฝันไปใช่หรือไม่ เอ้อหนิวกำลังนอนทำท่าทางสบายๆพลางกระดิกหางอยู่ระหว่างอวิจินและเจียงซื่อและมันเองก็ไม่เคยรู้สึกสบายขนาดนี้มาก่อน ฝั่งหนึ่งเป็นเจ้านายฝั่งหนึ่งเป็นนายหญิงเป็นสุนัขที่รู้จักแสดงความรู้สึกมากมายตัวหนึ่งเลยไม่เสียดายที่เกิดเป็นชาติสุนัขจริงๆใบหน้าเจียงซื่อร้อนเผาพลางกัดปากตอบข้าหมายถึงเหตุใดท่านจึงพูดว่าซื่อจือแห่งช้างซิงโหวเช่นนั้นหรือว่าเขามีอะไรผิดปกติ ไม่มีใครถามเขาว่าเขาคิดอย่างไรเสียหน่อยคนผู้นี้เหตุใดจึงทำเหมือนไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอยู่ได้ช่างเป็นคนที่ปลิ้นปล้อนเสียจริง ซื่อจือแห่งช้างซิงโหวดวงตาหม่นหมองริมฝีปากซีเซียวเวลาเดินเท้าก็เบาไร้เรี่ยวแรง ตามคำอธิบายลักษณะที่อวินกล่าวมาทำให้หลงต้านไม่สามารถใช้ความตกใจเพื่ออธิบายอารมณ์ในตอนนี้ได้ ตามท่าทางที่เจ้านายบอกซื่อจือแห่งช้างซิงโหวเป็นพวกมักมากนี่แล้วจะไปพูดแบบนี้กับแม่นางผู้นี้ได้อย่างไรกัน สรุปก็คือซื่อจือแห่งช้างซิงโหวเป็นพวกมักมากบุรุษเช่นนี้ไม่ควรเข้าใกล้ ดังนั้นแม่นางเจียงจงอยู่ห่างคนประเภทนี้เอาไว้ เจียงซื่อมุมปากกระตุกคุณชายอวีมองจากรูปลักษณ์เอาอย่างนั้นหรือ อวีจินพยักหน้าย้ำรูปลักษณ์ภายนอกของผู้คนบ่งบอกจิตใจภายใน เมื่อห้าปีที่แล้วเขากำลังจะเดินทางไปทางใต้ซึ่งตรงกับการแต่งงานของจวนตงผิงปัวและเพื่อได้พบนางเขาจึงได้แอบย่องเข้ามา ในเวลานั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเข้าใจนักแต่เขาก็รู้สึกรังเกียจมากกับสายตาของซื่อจือแห่งช้างซิงโหวยามที่มองไปยังนางจนเขาอยากจะควักดวงตานั้นออกมา แต่ทว่าคำเหล่านี้เขาไม่มีโอกาสที่จะพูดกับนาง ไม่ใช่เพียงแค่เขารู้สึกรังเกียจมากกับสายตาของซื่อจือแห่งช้างซิงโหวที่มองนางเมื่อห้าปีก่อนโกรธจนกระทั่งบัดนี้เลยก็ว่าได้ เขาเป็นคนที่ขี้หึงขนาดนั้นเชียวหรือ ข้าก็นึกว่าเพราะซื่อจือแห่งช้างสิงโหมีอะไรผิดปกติเลยตั้งใจว่าจะไปเตือนพี่รองของข้าสักหน่อย ในเมื่อเป็นแค่เพราะลักษณะท่าทางแล้วก็ไม่มีอะไรจะต้องพูดแล้ววันนี้รบกวนท่านแล้วข้าขอตัวก่อนเจียงซื่อขอตัวอย่างรักษามารยาท พอดีกับเวลานี้คนที่ประตูวิ่งเข้ามารายงาน คุณชายรองเจียงมาขอรับ ตอนที่แปดสิบสองสนิทกัน พี่รองมา เจียงซื่อตกตะลึงแล้วมองไปยังอวิจิน เห็นได้ว่าอวิจินเองก็คิดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพอตั้งสติได้จึงรีบชี้ไปห้องเก็บฟืนว่าเข้าไปหลบข้างในนั้นก่อน เจียงซื่อที่ยังคิดไม่ทันก็ถูกอาหมานดึงเข้าไปที่ห้องเก็บฟืนอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก็ปลอดภัยอาหมานลูบหน้าอกหน้าใจที่เต้นตุบตับ เหมือนเจียงซื่อจะได้กลับสติแล้วพอมองรอบๆห้องเก็บฟืนที่ทั้งเตี้ยและมืดก็ไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดีทำไมถึงต้องมาที่นี่กัน แต่คงจะออกไปข้างนอกในเวลานี้ไม่ได้แล้วเพราะเจียงจั้นได้เดินเข้ามาพร้อมกับเนื้อปรุงสุกเดิมทีหากยังอยู่ตรงลานบ้านยังพออธิบายได้แต่ถ้าออกไปตอนนี้คงแก้ตัวอย่างไรก็ฟังไม่ขึ้น พี่หวีชีวันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อให้รางวัลกับเจ้าเอ้อหนิวเป็นพิเศษเชียวนะเจียงจั้นเขย่าเนื้อปรุงสุกในมือแล้วยิ้มอย่างสดใส ให้รางวัลกับเจ้าเอ้อหนิวอย่างนั้นหรือ เจียงจั้นโยนเนื้อออกไปเอ้อหนิวกระโดดขึ้นงับเนื้อวัวที่ห่อด้วยถุงกระดาษพอเดินไปใต้ต้นไม้ก็หมอบลงเพื่อเริ่มกิน กลิ่นหอมของเนื้อโชยออกมา หลงต้านออดไม่ได้ที่จะเลียริมฝีปาก โอ้โหซอสปรุงเนื้อของภัตตาคารจุ้ยเซียวโหลนี่ถึงราคาจะแพงมากแต่รสชาติก็ดีสมราคาเช่นกันซึ่งโดยปกติเขาเองยังไม่กล้าที่จะซื้อกินเลย ต้าโจมีธรรมเนียมห้ามฆ่าวัวยกเว้นวัวที่ตายด้วยวัยชราโรคภัยไข้เจ็บหรือการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเท่านั้นหากฆ่าวัวที่มีสุขภาพดีจะต้องถูกลงโทษ ด้วยแหล่งเนื้อที่มีอยู่ไม่กี่แห่งราคาของเนื้อวัวในร้านอาหารจึงแพงมากสำหรับคนทั่วไป หลงต้านจ้องไปยังเอ้อหนิวที่กำลังกินอาหารอย่างเพลิดเพลินในหัวนั้นมีเพียงคำพูดประโยคเดียวเป็นสุนัขยังดีกว่าเป็นคนเสียอีก เจียงจั้นนั่งลงอย่างอาจหาญเจ้าเอ้อหนิววันนี้เจ้าทำได้ดีมากและแน่นอนว่าสมควรได้รับรางวัล หลงต้านได้แต่กระพริบตาปริบ เดี๋ยวก่อนนะเรื่องดีที่คุณชายรองเจียงกล่าวถึงคงไม่ใช่ที่เอ้อหนิวไปก่อความวุ่นวายตอนที่คนอื่นเขากำลังไปรับเจ้าสาวหรอกกระมัง เอ๋พี่หวีชีที่เจ้าเอ้อหนิวทำลงไปคงไม่ใช่ท่านไปสั่งมันทำหรอกนะ อวิจินเหลือบมองไปที่ประตูห้องฝืนที่แง้มเล็กน้อยด้วยหางตาและพูดอย่างเคร่งขรึมจะเป็นไปได้อย่างไรคุณชายสามที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของข้านะ อ้อ เจ้านั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของท่านหรือ เจียงจั้นเบิ่งตาโตทันทีเดี๋ยวก่อนนะพี่หวีชีท่านเป็นญาติกันกับจวนอันกัวกงหรือ อวิจินหน้านิ่งไปครู่ แย่แล้วเผลอหลุดต่อหน้านางเข้าแล้วสิ เจียงซื่อที่ในห้องเก็บฟืนฟังแล้วค่อนข้างที่จะสมน้ำหน้า เจ้านิสัยปลิ้นปล้อนมากชาติที่แล้วนางถูกอวิชีที่เป็นพ่อค้าปั่นหัวและตอนนี้เขาหลอกล่อพี่รองจนจับทิศไม่ถูกมาดูกันว่าตอนนี้เขาจะอธิบายอย่างไร ใครจะไปรู้ว่าคนบางคนกลับตั้งสติขึ้นมาอย่างรวดเร็วพลางถอนหายใจใช่ครอบครัวใหญ่ที่ไหนจะไม่มีญาติที่จนๆบ้าง เมื่อเจียงจั้นได้ยินเขาก็แสดงความเห็นอกเห็นใจในทันทีพี่หวีชีท่านก็ลำบากไม่น้อยต่อจากนี้ไปจงอยู่ห่างจากพวกที่ชอบดูถูกคนเหล่านั้น ถ้ามีอะไรให้ช่วยให้มาบอกข้าเจียงจั้นคนนี้ก็พอ เอ้อหนิวที่กำลังกินเนื้ออยู่ก็เห่าใส่เจียงจั้นสองครั้งด้วยความไม่พอใจ มันเกลียดคนงี่เง่าที่ชอบดูถูกสุนัข อวิจินซาบซึ้งใจแต่ในรอยยิ้มของเขากลับมีนัยบางอย่างในอนาคตจะต้องมีเรื่องให้น้องเอ้อเจียงช่วยอย่างแน่นอน ข้าต้องขอขอบคุณล่วงหน้าแล้วล่ะ มาเกรงใจอะไรกัน พวกเราเป็นพี่น้องกันนะเจียงจั้นโบกมืออย่างห้าวหาญทำเป็นท่าทางไม่ต้องเกรงใจ พี่หวีชีเป็นผู้ช่วยชีวิตของเขาหากเขาเป็นผู้หญิงตามธรรมเนียมแล้วเขาควรจะมอบให้ทั้งกายด้วยซ้ำตอนนี้มีอะไรให้ช่วยถ้าทำได้ก็จะช่วยอย่างแน่นอน เจียงจั้นถอนหายใจประหนึ่งว่าเขายังไม่สามารถตอบแทนบุญคุณที่พี่อวีชีมีต่อเขาได้มากพอ ทันใดนั้นหญิงสาวคนหนึ่งกรีดร้องจากห้องเก็บฟืนต่อมาเมื่อประตูไม้เปิดออกอาหมานก็รีบวิ่งออกไปพลางเอามือกุมหัวมีหนู เจียงซื่อที่ยังคงอยู่ข้างในตกตะลึงเป็นอย่างมาก คิดไม่ถึงเลยว่าอาหมานผู้ที่เอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้แต่กลับกลัวหนู ในขณะนั้นอวิจินที่หลอกลวงจนเคยชินไม่มีปฏิกิริยาใดๆในใจของเขามีเพียงความคิดเดียวคือเจ้าเอ้อเจียงคงไม่ใช่ทำคุณบูชาโทษหรอกนะ ในช่วงเวลานี้เองสุนัขตัวใหญ่ที่กำลังกินเนื้ออยู่ใต้โคนต้นไม้ได้ถอยหลังออกไปสองก้าวแล้วกระโดดขึ้นไปในอากาศที่ว่างเปล่า เจียงจั้นกำลังจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตาของเขามืดสนิทถูกสุนัขตัวใหญ่กดลงไปที่พื้น สุนัขตัวใหญ่ใช้สองเท้าหน้าเหยียบลงบนตัวของเจียงจ้านและใช้ลิ้นเลียไปที่บนใบหน้าของเขาเจียงจ้านกลัวมากจนไม่กล้าขยับพลางก่นด่าในใจว่าเขาจะตายเพราะดมกลิ่นเนื้อในปากสุนัขเป็นแน่ อาหมานยืนอยู่ที่ลานบ้านอย่างนิ่งๆและอดไม่ได้ที่จะปิดปากของนางหลังจากได้สติ โอ้แย่แล้ว อวิจินกระแอมเบาๆและชี้ไปที่ประตู อาหมานยังดีที่ฉลาดพอและเข้าใจความหมายของอวิจินในทันทีและวิ่งหนีออกไป ส่วนเจียงซื่อที่ยังอยู่ในห้องเก็บฟืนนั้น เมื่อเห็นอาหมานวิ่งหนีไปแล้ว ในที่สุดเอ้อหนิวก็ปล่อยอุ้งเท้าออกและเดินช้าๆกลับไปที่โคนต้นไม้พลางกินเนื้อวัวต่อ เจียงจั้นกระโดดเด้งขึ้นราวกับปลาและรีบเดินไปที่โคนต้นไม้ด้วยความอาฆาตเจ้าเอ้อหนิวข้าจะฆ่าและกินเนื้อเจ้าด้วย อวิจินรีบห้ามเจียงจ้านและพูดอย่างใจเย็นว่าน้องเอ้อเจียงเจ้าเข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดอะไรกัน เพราะเอ้อหนิวกินอย่างมีความสุขเมื่อครู่คือแสดงความขอบคุณต่อเจ้าอย่างไรเล่า หือแสดงความขอบคุณแบบนี้เนี่ยนะ อวิจินยิ้มอย่างเขินๆสุนัขกับคนจะไปคิดแบบเดียวกันได้อย่างไรข้าเลี้ยงเจ้าเอ้อหนิวมา ข้ารู้ว่าเมื่อมันรู้สึกตื่นเต้นก็จะชอบอยู่ใกล้ผู้คนมาก เจียงจันจ้องไปที่เอ้อหนิวอย่างสงสัยและในที่สุดก็พูดว่าถ้าเป็นข้าเลี้ยงสุนัขตัวนี้ข้าอาจจะดีมันตายไปนานแล้ว ฮง อวิจินใช้สายตาเหลือบมองเอ้อหนิวเพื่อเป็นการปลอบโยนเอ้อหนิวจึงได้สงบลง ใช่แล้วพี่หวีชีผู้หญิงที่เพิ่งวิ่งออกมาจากห้องเก็บฟืนเป็นใครหรือ เจียงจั้นถูกเอ้อหนิวกดล้มลงไปโดยยังไม่ทันได้เห็นอะไรชัดเจนในตอนนั้นแม้ว่าอาหมานจะสวมเสื้อผ้าผู้ชายแต่ด้วยเสียงกรีดร้องทำให้เขายืนยันว่านางเป็นผู้หญิง เขาเคยมาหาพี่อวีชีที่นี่หลายครั้งแล้วแต่เขาไม่เคยเห็นสาวใช้หรืออะไรทำนองนั้นเป็นไปได้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนสนิทของพี่หวีชี อวิจินตกตะลึงและทำสีหน้าเคร่งขรึมดุหลงต้านที่กำลังสังเกตการต่อไปนี้ไม่อนุญาตให้นำผู้หญิงเข้ามาวุ่นวายในบ้าน หลงต้านถ้าเกิดเขาจะทำตัวไม่รู้ที่ต่ำที่สูงขึ้นมาสักครั้งจะเป็นอย่างไรหนอ เจียงจ้านเหลือบมองหลงต้านด้วยหางตาแวบหนึ่ง หลงต้านเขาคงจะได้ทำตัวไม่รู้ที่ต่ำที่สูงให้สักครั้งแล้วจริงๆไม่ง่ายกว่าจะหาเรื่องพูดให้เจียงจ้านออกไปได้อวิจินยกมือขึ้นนวดขมับของเขาแอบโล่งใจเล็กน้อย เจียงซื่อเดินออกมาจากห้องเก็บฝืน ให้ข้าส่งเจ้ากลับเถอะ ไม่ต้องรบกวนคุณชายอวีหรอกเจ้ากะเจียงซื่อปฏิเสธ เมื่อเห็นใบหน้าที่บาดเจ็บของอวิจินแล้วแต่ก็ไม่อาจทำลายใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาได้และพูดเบาๆว่าถ้ามีคนเห็นเข้าจะไม่ดี อวิจินมองไปยังหญิงสาวที่ไม่รับความหวังดีใดๆจากเขาและทันใดนั้นก็ยิ้มคนอื่นมักเห็นข้าดื่มกับคุณชายรองเจียงประจำไม่เป็นไรหรอก เจียงซื่อนั้นตัวสูงทั้งสองพี่น้องหน้าตาเหมือนกับมารดาที่ละสังขารไปแล้วคนที่ไม่สนิทหากมองไกลๆก็ยากมากที่จะบอกว่าใครเป็นใคร แล้วถ้าเจอพี่รองของข้าล่ะเจียงซื่อถามกลับ อวิจินแตะจมูกของเขาและพูดเบาๆว่าถ้าอย่างนั้นให้เจ้าเอ้อหนิวพาเจ้าออกไป เจ้ามาหาข้าและตอนนี้จะกลับไปคนเดียวหากเกิดอะไรขึ้น ข้าคงไม่สามารถหาคำอธิบายให้เจ้าเจียงเอ้อได้หรอก เจียงซื่อไม่อยากถกเถียงอีกจึงพยักหน้าตอบรับ อวิจินยืนมองอยู่ที่ประตูจนเขามองไม่เห็นเงาของหญิงสาวและสุนัขตัวใหญ่แต่เขาก็ไม่ได้ขยับอยู่นานสองนาน หลงต้านเข้ามาใกล้และถามด้วยความอยากรู้เจ้านายหญิงสาวที่เพิ่งมาเมื่อครู่คือคนสนิทของท่านหรือ อวิจินยกมือขึ้นเขกหัวของหลงต้านพลางขมวดคิ้วและพูดว่าอย่ามาพูดไร้สาระ ตอนนี้ยังไม่ใช่แต่สักวันเราจะสนิทกันเอง